กินแบบบ้านๆครับผม
เทเลยครับ
บนบ้านละจังว่านี่กินแบบยุโคกยุปลาล่ะ เนื้อเนื้อ
บอกเลย
เนื้อไหม คือขาวแต่ว่าขาวขาวสาวตัวนี้
ตักเนี่ย
ตุละคำกว่าครับผม
นั่งเห็นได้
นี่ใส่กรอกความ
ที่ขอมาที่ขอมา
ที่พออยู่ โอ้ป่าไหม มาหาพอยจัดเมนูกันนี่เลยอ่ะ นี่ครับผม
เดี๋ยว
วัตถุดิบพ่อกับสิมีผักหอม ตะไคร้หัวยินไข่ ปิ้งกันใส่กวาก้อนละมื้อนี่น้องทัดว่า จัดเลยแหละเอาเพื่อนปิ้งไหมเพื่อน
โอ้ยหาเนี่ยมัดคนนี้
เอาบ่จับเอาเพื่อน หาแนวมัดก่อนสิ ปิ้งรถเพื่อน ข้างได้เพื่อน
เดี๋ยว
หิวคอเราตอนนี้ <coughs> เอาแบบบ้านๆนะ บ้านชนหน้าเลยล่ะ บนบ้านธรรมดาครับผม ดังไฟกับดังแบบขางริมน้ำเลยมาหาหอยแล้วก็สิมีแบบ จัดเมนูเลยมื้อนี้ เมนูหอยเฮากัน <laughs> บ่พอได้ต้มจำครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งสิได้บ่ โอ้หอมเหรอบ่เพื่อน
กินรถไปซะครับ
เอา <laughs> เอาละ ยังไงเอาละ
น้ำหมวกไหมเนี่ยน้ำ
โอเคครับเดี๋ยวรอเบิ่งกันเมนู
ถ่ายรถนะ
มันสั่นเลือดของเฮา คอครับผมสองตัว จัดที่มาต้มเลยล่ะ หมดน้ำได้ยังยากนะครับผม เบิ่งปลาเกลื่อนกาดเลยครับ ร้อนเกินมั้งนี่ครับนี่ วิ่งในกับบัวรูบ้างเนี่ยเป็นป่าบ่ได้ครับนั่น เอาว่าปีงก็ยังขี่ได้อยู่หลายคิดว่านี่ เอาจาน พวกป่ากันเนาะ
เออน่ะ ยัง
แม่นวะ หอยวะ
หอย
มึงเลือกเขาจอดวะติ ว่าเน่าหมดเลยว่าบ่ได้เลย ยิงได้ทั้งนี่
ใช่อันนี้ ปิ้งใส่กวางครับ
วะ
ไม่ได้หอยก็ต้องกินอย่างอื่นเนี่ย
บ่เชื่อดอก โอ้ อุ่นได้นี่แหละ พ่อเหรอเพื่อน
พ่อเมียงบ่
หิวเลยเหรอครับจังหวะนี้ บอกเลย เดี๋ยวคั่วป่าตัวครับผมครับผมคั่วป่า โอ้คือเหมือนเลยปะมีกระดวงไงเกิน เอาแบบบ้านๆนี่แหละครับ
น่ะจังคัก
กินได้เบิดแล้วครับผม ว่าเกลียดกันครับ จัดเมนูแบบอยู่นี่เลยอะ แต่ว่าฮ้อนแดดมากตอนนี้ก็บ่ายแล้วครับผม
บรรยากาศงมหมกไข่
บรรยากาศงมหมกไฟ เอาในการนี่เขาทำ
คักเลยเถอะเว้ย
มีแค่อะไรก็ในการอยู่ เอาเคี่ยวอยู่เพื่อน
ออกแล้วว่า
ต้มแบบเป็นตัวรสเมีย
เดี๋ยวจะ เอาที่มึงสบายใจก่อนอู้บีแตก
โอ้อยากแตก
บีแตกบีแตก
บักหอยเฮามีแนวขูดครับผม ได้บ่ได้ละมากินข้าวปลา คั่วแบบมีน้องน้ำหมดเลย เพราะมีน้ำครับผม เดี๋ยวเคียงมา กินแบบ <laughs> กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย
สดๆครับ
ผู้ใดเบิ่งกับบ่ว่ากันครับผม ว่าแต่ละถิ่นแต่ละจังหวัดแต่ละภาคกินบ่คือกันครับ อันนี้เฮาก็สิเอาไปล้างน้ำสะอาดอยู่ครับผมแค่เฮาคั่วอยู่อัน หนองนี่คือ
เอาใส่ออกเด้อ
ใส่ออกบ่เลยเพื่อน
เดี๋ยวให้ต้องลงเลยเห็นบ่
หาเลยเนี่ย
ขาเลย
ประมาณนี้ครับผม ฟักเลยอยู่
ฝักได้แล้วจะเป็นตอนเลยจะเอาไปล่างอีก
ผู้ใดเบิ่งอยู่อย่าว่ากันเด้อครับผม
เบิ่งบ้าวน้ำเขาขาปลา
เดี๋ยวมาเบิ่งกันนี่
มึงอยู่บ่ แต่เป็นตอนมันเนาะ ตอนใหญ่เกิน
ว้ายล่ะจัง คัก จังเอาสิไปล้างน้ำสะอาดนี่ครับผม ผู้ใดเบิ่งอยู่ ก็อย่าว่ากันนะ <laughs> มันกินได้อยู่ครับ
<laughs>
<laughs> บ่มีพันวายกันเด้อวะ ในการที่เขาน่ะ
เดี๋ยวไปล้างหน้าอีกดู
โอเคครับ มาตัวนี้
ตัวที่สอง
บ่มีพันวายกันเด้อ มันเป็นอาหาร
ไปเบิ่งบ่าวทาดปิ้งใส่กรอกกันนะ
อันนี้ครับผมเดี๋ยวคั่วตัวนี้ครับ
มาก็ถึงกันบ่
เบิ่งแล้ว
เจ็ดสดครับ
มากับนมนำนม ตัวนมทัดแล้วครับมื้อนี้
เจ็ดสดครับกลัวป่า
ส่วนกันเลี้ยวแล้วบัดนี้
นั่นได เราเรียก
เลี้ยวเลย
อยู่หางไหมอยู่หางไหม
มีดก็เป็นตะย่านเกิน
ถ้าเลยเอาเงียบเลยวะ
ฮะ เดี๋ยวนะรายการแบบ
เอาหางไหม
หยัง
เอาหางสัก เราเก็ดออกอยู่
นี่วะ
เงาหางเงาหาง ไม่หัว
ในการนี่ก็
ออกดีแน่เฮ้
โอ้ยกินรายการนี่ก่อนนะเว้ย
โอ้เก็ดตัว
กินเจ็ดตัวคือจะหวานจังดี ป่ามันลอยขึ้นมาเองนะครับมันลอยขึ้นมาไต่ จานตัวเลยจับเอา เอาบ่เสียบ่เบิ่งแม่พุ่นข้าวกลางพุ่น
ควร เอาลากทุกคน ลูกไส้ป่า แล้วเธออยากเขาเหรอ
เดี๋ยวอยู่เพื่อน
บีแตก ตัวที่สอง
เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าสิหักเด้อหัวนี่เขาเจ้าบ่เคยกินเขาเจ้าบ่เคยเห็นจังซี่เนาะ ผมกินได้เบิดแล้วครับผม บ่หิ
กินที่ขี่แล้วสิ ไป จะมันตอนแล้ว ฆาตกรมัด โอ้โห มันข้างล่างไหม
ได้ฉีไปล่ามน้ำสะอาดอยู่
ล่างอีกเจ้าหนึ่ง
เงาๆไปโหลดคลิปนี้
ต่อจากญี่ปุ่นได้บ่ ต่อจากญี่ปุ่นได้บ่
บ่เลี้ยว คลิปหาให้กับคลิปหนึ่งก็ อันนี้คลิปจัดเมนู <laughs> จัดเมนูแบบลูกทุ่งกัน
ตัดรอบแล้ว
โอ้หยิบไหม
แล้วละ
เอาละ ครับจัดเมนูกันตัว
ไปล่าง
เอาครับ คั่วมาแล้วก็ล้างน้ำเปล่า น้ำสะอาดนะครับทุกคนโอ้น้ำร้อนแบบ มันลวกแบบขาเสื้อได้เลยล่ะนี่
ต่อไปมันลึกกว่า
อันนี้เป็นปลาที่แบบซื้อมาจากตลาดครับผม
ปลาถึก
<laughs>
โอ้เบียร์ฮ้อน พี่เสียบบ่เสียบแล้ว วางเลย
โอเค
ไป
ในการละ
ใส่เคียงทู
ครับรอน้ำเดือด โอเคต้มปลาแซ่บๆครับผมไป
นี่ใบมะกรูด
ใส่เครื่องครับผม
ข่าตะไคร้ นี่ครับ
หยอดเข้ามา
ดับข้าวนะครับดับข้าวใส่เลย
ยังไง
เดี๋ยวข้าวลงไปครับผม ใส่เครื่องก่อน
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลยน้ำกำลังร้อนๆครับผม
รอน้ำเดือด
ใส่ผักแบบนี้
สุดยอด
ใส่แล้วใส่เครื่องแล้ว
มีตะไคร้ยังนี่ตะไคร้
เครื่องเหรอ
ใบมะกรูด
มีตะไคร้ใบมะกรูดข่า
เฮ้ยสุดยอด
จะมีละ
เบ้
ร้อยน้ำเดือดนิดหน่อยครับผม บ่มีเกลือบ่เพื่อนเกลือมีบ่
รอน้ำเดือด มีลองใส่
แดดเดียวซะบ่นี่ไหม
บ่ต้องใส่นะโอเคเสีย
แซ่บคือโก
บ่
บุโกละโอเคครับผม
แซ่บอยู่บ่
เดี๋ยวรอน้ำเดือดใส่จังใส่ปลาลงครับ
ครับผม ครับผมมาลักใบมะขามเขาเจ้า
ไม่ได้ละขออยู่
แม่นอยู่เพื่อน ลักใบมะขามครับผมไปใส่ต้มปลา เอาพอประมาณเด้อเพื่อนเดี๋ยวของเจ้าหลายๆ
โอ้ยมันเกิดอยู่ดอก
แม่นอยู่บ่ ว่าแล้วเพื่อนกูว่าเจ้าเสียน
นี่ครับไปใส่ต้มปลา
เอาอีกบ่เล่นซื่อๆบ่พอเด้หั่นน่ะ
ไว้รัวกว่าแล้ว
<laughs> โอเคครับผมเราก็จะไปใส่ต้มปลากันต่อครับ
ขามมา
เออ
ลักใบมะขามมา
ใส่เลย
นักไปขาม
ก็เล่นครับ ขออยู่ใส่เลย
ใส่เลย เอาสิได้บ่อยู่
<laughs> ใส่เลยน้องว่ะ
เอาปลามาใส่เพื่อนน้ำเดือดล่ะ
นี่บ่
เร็ว
เอาใส่ใส่เด้อ
นี่ครับใส่ปลาครับบัดนี้
ใส่เลย
ใช่ป่ะ
นี่ครับผมปลาคอครับผม
ใส่เลย
ว่าย
ใส่เลยเนาะ
ใส่เลย
ว่าทำไม
ใส่เลย
ห่วยคือวางจันใส่หมอยละ
<laughs>
ใส่ลงไป
ใส่ปลาลงไปครับ
รอบปรุงรสครับผมรอสักครู่เดี๋ยวให้ปลาสุกกัน เอากับปรุงเลยตัวสิหาปลา
โอ้
เลย
สุกจังได
น้ำพดก่อนเนี้ยถึงสุกก่อนเนี้ย
จังได
ปรุงเลยแบบไก่หม้อตัวน้ำก็เดือดได้ที่แล้ว
เดี๋ยวกูใส่มาวางไว้นี่วางไว้นี่เอาใส่มึง
ปลาก็เริ่มสิสุกแล้วครับผม
เอามาวางไว้จานนี่เดี๋ยวกูทายเดี๋ยวกูใส่
ขาวแล้วขาวแล้วปลาก็ได้เอานมทัดใส่เกลือได้เพื่อน
เดี๋ยวถ่ายลูกโดดกันครับ
บ่ได้ออกมา
โอ้ จานตัว
นี่
โอ้มีลูกโดดพร้อมมาอยู่นี่
มึงไม่ลูกโดดเหรอวะ
กดเลย
ใส่ลูกโดดพร้อมเอา
ลูกโดดเหรอวะ
นำลงไปครับผม
ไอ้น้ำเด้อเห็นอยู่
มัน
นี่ครับใส่
ต้องลูกโดด
ใส่เลย
ผงนัวใส่ผงนัว
ผงนัวครับผมใส่ลงไป
ใส่ลายแซ่บลายครับใส่เลย
ใส่หน่อยเด้
ใส่หน่อยก็แซ่บหลายก็หิวข้าว
จังปรุงที่ดังกันนะ
บ่ใส่เด้ บ่แซ่บบ่
อันนี้ใส่นิดหน่อยกันครับ ใส่ลูกโดดลงไป
ลูกโดดลงไปครับ
อย่าโดดเด้อ
โดดน้ำเล่นแล้วนี่เบิ่งส่งแล้วน้ำอยู่ใกล้อยู่ครับผม
มีสำนีบ่เครื่องปรุง
ทำนั่นละใส่ลงไปลูกเพื่อน
สำนี้ละ
เอาแบบบ้านๆเพื่อน
ได้หลาย
ใส่บะแดกลงไปเพื่อน ใส่หลายแซ่บหลายกันเนี่ย
บ่ล่ะมันสิเค็ม
ว่า
เดี๋ยวรอน้ำเดือดจังหน่อยใส่ผักครับบัดนี้
โอเครอบปรุงเลยเนาะปรุงเลย โอเคครับผม
เตะหมอความยกยัง
เนาะยังไม่ได้กิน
ว่า
นี่ครับตอนที่ปรุงแล้วเราใส่ผักหอมลงไปครับผม เพราะว่าการใส่ตอนเมื่อท่านได้ปรุงนะมันสิแบบมันลวกเกินไปนะครับทุกคน
บอกเลย ที่เด็ด
บอกเลยว่าเบิดเที่ยละงานนี่ มันยังไม่หิวเข่านะ
ความหมอ
มันบ่ายสามแล้วครับตอนนี้มันอยู่บ่ายสามแล้วท่านนี่กินข้าวเที่ยงอยู่
ซิมครับซิม
ซิมให้เบิ่งเนี้ยเอาหมวกออกแน่ไว้บ่เห็นหน้าแม่
นี่
โซ่รอเนี่ย
บอมาอยากสู้ปันใดเดี๋ยวสาวจะติดใจ
เอาเถอะ
เป็นไง
เสียไปรีป่ะ
เอาเถอะ อุ้ยฟังแต่เสียงสดน้ำเลย
โอ้เสียงสดไหม
สุดยอดมาก
จางนิดหน่อยจางนิดหน่อย
จางยังไงอยู่นี่ เอาใส่น้ำปลาหลายโพดเค็มโพด
โอ้เกิน
ใส่ลงไปอีก
เอา
มันน้ำไหลเด้เบิ่นน้ำไหล
น้ำไหลบ่
น้ำไหลเด้
แน่นอยู่อ่ะ เอาละปวงละบัดนี้
ในการอะไรวะนี่
พอละ เราจะนี่
ขาด
เอาเสิร์ฟ
เอาเรื่องละบัดนี้ กินแบบบ้านๆก็ผม
เทเลยครับ
บนบ้านละจังว่านี่กินแบบยุโคกยุปลาละ โอ้สุดยอดมาก
เทเลยครับประมาณนี้
เบิ้งเนื้อครับเบิ้งเนื้อเบิ้งเนื้อ
บอกเลย
เนื้อไหม คือขาวแต่ว่าขาวขาวสาวตัวนี้
ตักแก้วกันครับประมาณนี้
เอาเรื่องเอาเรื่อง อันนี้แก้วจ้ำมันนี่เพื่อน
เหลือนี่ละ
แก้วสมมันนี่
ที่เด็ดแล้ว
สุดยอด
เอาตรงไหนห้อง
พุ่นแล้วพุ่นหนารถพุ่นแล้ว
ไป
ไป
ฮ้อนแดดเนาะ
เสิร์ฟ
โอ้ทำ
เดี๋ยวเอื่นไทยงุ้มหอยเจ้ามา โอ้เขาเจ้าอยู่ไกลโพด
เอางี้ได้บ่ฮะ
เขาเจ้ามาน้ำผัวเขาบ่เอื่นดอกกระสัน เดี๋ยวเขาสิว่าเขาเซี่ยวเมียเขา เขาหวังดีกลายเป็นหวังไล่ได้หางเทื่อก็ได้ ป้าดกินแบบตากแดดเลยเหรอครับทุกคน เบื้องรวดนี่
เคยจำได้บ่นี่
ยอดนี่ครับทีมงานเนาะ
ที่ขอมาที่ขอมา
ทีมงานแบบสายลุยนะครับทุกคน หนุ่มตัว
ตอบแล้วบ่
ตอบแล้ว
นี่ครับผม
เอาเนี่ยจ้าสิหุ่มไหม
เอาสดผลคำคว้าครับผม
นั่งหุ่มได้
มีใส่กรอกความ
ที่ขอมาที่ขอมา
ที่ขอดิ
อู้ปลาไหมแบบ สวยงามมาก เอาเร็วเพื่อนเดี๋ยวนี้
ห่วย
เฮ้ยถ่ายพอให้ตัว
เอาตรงนี้เลยบ่
เฮ้ย
หาเด้อ
เดี๋ยวนั่งขัก
โอ้ยคือเป็นเกี้ยงเถอะเพื่อน
เกียง
เชียงเลยครับ
เกียงไม่เสร็จเอาเปิดจำเลย
ปิดเลยปิดเลย
ปิดไว้เพื่อน
เดี๋ยว
เกี้ยง เอานั่งครับใส่รถบัดนี้
เอา
น้ำรถ จัดเลยเพื่อนจัดเลย
เอา มา
เอาซิมพลคำกัน
จองมึงนี่นะ
มาเอาซะ
เอานมทัดตั้งกล้องอยู่ เอาเลยเพื่อน เอาก้อนกูเลยเพื่อนกูเห็นหมูอิ่มกูก็อิ่มดอก
เอ้ยกูชอบครับนี่
แม่นบ่
เออ
บ่อยากไปอยู่นี่
มาครับ
บ่อยากถ่ายคลิปไปนะ
แล้วครับประเทศนี้ จัดการเลยฮะนี่
มากับผม
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวกิน
สดน้ำรองคอก่อนนะจังหวะแรก
ฮ้อนแดดมากเด้อตอนนี้
ลูกอีสานก็กินยุงสีดาอยู่ไฮอยู่หน้าเนาะ
เอาแบบบรรยากาศชิวๆไปเลยครับทุกคน ทรงกับอยากได้แบบนี้งุ้มหอยกับบ่ได้พ่อหน่วยเฮ้ย
นี่ครับ
เอ้า
โดดพร้อม
ก็ได้มูแล้วดีแล้วนะ
ฮะ
คำยังไงนะครับมาเลยครับแซ่บๆเหมือนกัน
แบบตากแดด
ริมห้วยครับ
มาครับมาเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวอีสดน้ำโซ่แบบฝีมือเพื่อนๆในเบื้องครับผม ต้มปลาครับผมต้มปลา ต้มปลายังก็ต้มปลาควาบ่ ปลาความันลอยขึ้นมาแล้วมันอยากตายมันเลยตายเลย
ขี่กระเล่าค่ะ
จำแก้ว มาครับมา
ฮะ
ไม่
แซ่บมาก
ไว้จนนั้นมาสิจนนั้นห่อนเย็นจำดิ
โอ้แซ่บดีว่ะ
โอ้เจอลูกโดดเข้าไปดอกนึงเบงเด้
มาเด้อครับไปงุ้มหอยกินเขาเด้อ มากินเขานะครับ
อาศัยสดน้ำยังเหนียว
คนไทยเนี่ยต้องมีแบบน้ำใจต่อกันครับผมเพราะว่าสีอยู่ไซเอื้อนเขาเอื้อนกันกินเขาได้ครับผม เมื่อคนไทยกับคนอีสานครับผมคนอีสานต้องแบบนี้เห็นทุกคนนะครับ บอกเลยว่าคนอีสานนะอยู่บ้านนะบ่ตายครับผม
กาบ่ตาย
บ้า
แต่ว่ากันเขาในเมืองนี่บ่มีพี่น้องนะสิบอกให้ครับผม เขาในเมืองนี่ต้องพึ่งตัวเองนะครับ
บอกเลย คำยังไง นี่ครับคำยังไงเลย
โอ้ แม่งของเพิ่น
โอ้ยยังสด
ช่วงนี้แดดกำลังแรงนะครับทุกคน นี่ครับแหนม ใจกรอก
เสียกรอกเสียกรอกคนแหนม
บ่
ไส้กรอกอีสานติ
โอ้ อะไรจะอร่อยขนาดนี้
สุดยอดแล้ว
แซ่บอีอ่ะ
จังไรก็อย่าลืมนะครับฝากหนุ่ม FC หนุ่มมัดด้วยนะครับ
เมื่อนี้แบบ มาแบบสายปลานะครับทุกคนบ่ได้แบบเขาในเมืองแบบบ่ได้ขับบิ๊กไบค์ไปจีบสาวกันในเมืองครับมากับหมู่ครับมื้อนี้นะ จังไดก็สิพัฒนาคลิปต่อไปครับผมฝากติดตามช่อง
สุดยอดแล้ว
หนุ่มทัดพากินพาเที่ยวครับผมเป็นเพื่อนซีกันนะจานโต๊ดกับเฮ็ดอยู่แต่เก่าช่วงนี้
ไง
หาเงินอยู่นะ
ค่อยบ้าง
ธุระหลายอยู่
เรียกหลาย
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม รอเบิ่งคลิปหน้าว่าเขาสิไปไสตัวนี่แหละทีมงานเขากันโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่